แล้วแล้วเด้อแล้วแล้วเด้อเอายายบ่ยกเทดอก ตักเอาก็ได้ มาเด้อพี่น้องมากินซุ่มกันเด้อบัดนี้เด้อแล้วแล้วเด้อ ซุปหน่อไม้สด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 
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ซ่องอร่อยนัวพบกับผมยุทธนะครับมื้อนี้ยุทธกับพาพี่น้องมาหน้าคือเก่าครับผมแต่สิพาไปหาแม่อยู่เทิงเถียงนาเรากำลังเผาหน่อไม้อยู่ ครับแม่ก็อยู่เทิงเถียงนาแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ลงมาหน้าครับ แม่ทำอะไร
แม่กำลังสิเคี่ยนหน่อไม้ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เนาะมื้อนี้เฮา
มื้อนี้ซุปหน่อไม้
ซุปใส่หยังหือผักแป้นบ่
ซุปใส่หอมเฮาก็ได้ผักแป้นก็ได้นี่
ผมไปเก็บผักแป้นมาอยู่บางนึงนี่
บ่ เนี่ยแม่เฮ็ดไว้แดดแล้วมันแม่ยันบ่พอแม่เลยเผาใหม่อีก สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ยพาแซ่บมื้อนี้ยายสิซุปหน่อไม้แล้วค่ะเด้อ ยายกำลังเผาตืมอีกอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เผาตืมบักหลาว่าหั่นแม่เผาแล้วมันแม่ว่ามันหน่อยหามันแซ่บ
นี่ครับ
เนี่ย
แม่เราทุบไว้ครับบ่ได้เคี่ยนว่าติเคี่ยนกับทุบ ต่างกันบ่
มันก็อ่อนๆล่ะพี่น้องอ่อนคือกันอยู่มาอยู่หน้าก็เลยบ่ได้เอาแนวเคียนมาทุบเอาก็ได้พี่น้อง
มื้อนี้ก็แดดครับ
มื้อนี้แดดแล้วมื้อนี้ เผาใหม่ๆก็หอม
เผาโดนบ่แม่
เผาจนมันนิ่มแล้วลูกมันนิ่มแล้วก็ปอกอย่างเงี้ย นิ่ม แล้วนางแม่ก็ย่องไว้ล่ะ
นี่น้ำยานาง
เนี่ย
นี่ครับน้ำยานางครับพี่น้อง
นางไงก็แม่ยองไว้แล้วแม่ก็
กองเรียบร้อย
คน กองเรียบร้อยคนดีปานยัง สดๆใหม่ๆ
อันนี้ผักลวกบ่นี่แม่
แม่ลวกไว้
บักบวบลวกแล้วอ่ะ
บอกบัวบ่ได้ลวกเอาเก็บมาเก็บผักบุ้งมาแต่ปลายหน้าเลยมาลวกไว้
อืม
เนี่ยมันสีนุ่มๆมันสิละลักษณะของมัน
เส
เนี่ย
อืม
มันสีนุ่มๆแล้วเนี่ยจังซี่แปลว่า มันอ่อนค่อยนั่นง่าย แล้วก็หอม เดี๋ยวยายแม่ปอกก่อน โอ้
แม่เผาจักนอนนะแม่
แม่เผาหนึ่งมีสามหน่อบางหันหลายหน่ออยู่
เอาลงหม้อหลายนอนแล้วบ่ติ
แม่น
นี่ครับ พี่น้องเผาแล้วเราสิเป็นจั่งซี้ครับ
อุ้ยอ่อน
ระวังมือด้วยแม่ แล้วก็จะมาทุบอีกเทื่อนึงครับ
แม่น ทุบก็ได้เคี่ยนก็ได้บ่เป็นหยัง ทำไมก็แม่ก็หักเอาอยู่ก่อนแล้วมา
โอ้อยู่ก่อนี่วะข้างหน้านี่วะ
แม่น
ป๊าบใหญ่ปานนี้พุ่นวะ
มันใหญ่แล้วน้องใหม่เนี่ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาซุปน้ำก่อนบ่ บ่ต้อง
จะได้ล้างอยู่ มาซุปน้ำก่อนสิ เดี๋ยวแม่สิซออันที่มันดำๆออกก่อน ซอออกก่อนนะ
อันใหม่ว่าติ
อันใหม่ก็ซอออกบ่กิน แต่ว่าขั้นบ่เผามันเผาบ่หอม ซุปหน่อไม้ต้องเผาออก นี่เห็นบ่ อ่ะได้ละแม่ที่ทุบเอาคือกันคือเก่าหั่นล่ะ นี่ทุบเอาก็ได้ ทุบเอาแล้วก็มันอ่อนแล้วเราก็ไปต้มซะก่อน ต้มแล้วเขามาใส่น้ำมันนะยานางแล้วเขาอ๋อไหมแล้วก็จังกัน ค่อยซุป นี่เอาแต่อ่อนๆเลย นี่ทุบมันอ่อนๆสิ ทุบอ่อนๆแล้วก็เอาก็ไปต้ม ต้มมื้อเดียวก็สุก ผู้ลางคนเพิ่นแกงเพิ่นก็บ่ซอยเลยดอก เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทุบแหลก เอาไปซุปมันก็ให้มันอ่อนแหน่จักหน่อยแหลกแหน่จักหน่อย
บ่มีหอยเชอรี่นะแม่เนาะ
หอยสลีมันอืดเดี๋ยวนี้
อึดยามนี้เอามาซุปใส่คือสิแซ่บ
ซุปหน่อก็ต้องซุปใส่หน่อไม้ส้มตัวลูก
เอาแม่นว่ะ
หน่อไม้นี่ก็ซุปละลาแล้ว
เอา <laughs> หลงบัดใดขออภัยครับผม มื้อนี้ซุปหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ดองว่าติบ่แม่นหน่อไม้ส้มว่าติ
บ่แม่นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองค่อยซุปใส่หอยเชอรี่อันนี้หน่อไม้ธรรมดาหน่อไม้เราเอามาใหม่เราซุปกินโลด มันหลายเติบแล้วว่าแต่ว่าแม่ย้านมันบ่พอ แม่ก็เลยไปเอามาเผาใหม่อีก
ใส่ถ่านกันพี่น้องเอาไปต้มอีกบัดนี้ทุบแล้วก็มาต้มครับ คันบ่ต้มต่อมันสิขมนะครับพี่น้องเผาแล้วก็ต้ม
ต้มก่อนมาในลูกต้มก่อน
ต้มว่าติ
ต้ม
ตักน้ำใส่
ตักน้ำใส่หม้อไปต้มมันจืดแล้วเราก็เอายานางใส่
ต้มให้จืดครับพี่น้อง
ต้มให้จืดบ่จืดมันขม
มาผมถือใส่ ปึ๊บ หม้อกะหม้อดำๆนี่แหละครับพี่น้องอยู่หน้าอยู่ไหน
เอาละ
ครับไปข้างเลยเนาะ
ไปข้างเลย
เดี๋ยวไปข้างไฟก่อนครับ ข้างไฟก่อน ต้มจักบึดครับ ให้ความขมของหน่อไม้ออกมา
แม่ต้มคนละลูกคนละใกล้สิสุกละ
ฝนแล้วครับพี่น้อง
ใกล้สิสุกละ เดี๋ยวมันจืดแล้วก็เอายานางใส่แล้วก็
เดือดแล้ว
เอายานางใส่บึดนึงก็มาข้างมันเป็นจังซี่แล้วก็กินได้ คันบ่ต้มบ่นั่นมันบ่มันขมมันกินบ่ได้
ต้มให้จืดลงจักหน่อยหนึ่ง
แม่น นี่ใกล้ละใกล้สิจืดละใกล้สิสุกละ ใกล้สิสุกละจักหน่อยก็สุก
อายทวนๆเลย
กำลัง บัดนี้ต้มสุกแล้วยายเอามาล้างน้ำขมมันออกแล้วเทออกแล้วยายสิเอาน้ำยานางใส่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
กรองอีกรอบนึงครับ
กรองอีกรอบนึง
กรองขี้เหงื่อกรองอิหยังออกแล้วครับ เศษใบยานางเศษหยัง นี่เรียบร้อยไปค้างไฟอีกเทื่อนึงครับ
ค้างไฟเอาไปค้างไฟ
ความลงเถียงหน้าอยู่วางเลยครับพี่น้อง
เอายาสีซุปแล้วเด้อบัดนี้สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเทลงก่อนฮ้อน
เอาใส่เลยใส่เลย
เทลงโคครับโอ้ควรทวนๆเลย คือแดดอะไรฮะ
ใส่พร้อมกันเข้าไปเลย อันนี้คือข้าวคั่วเอาพริกมาพริกผงมาลูก
ใส่พริกผงพริกผงกับพริกป่นเนี่ยแหละครับ ข้าวคั่วนี่ก็ลักใส่ผงชูรสน้ำหน่อยนึงครับ ลักใส่พร้อมกันเทื่อเดียวเลย ใส่พริกป่นลงไป น้ำปลาแดกครับผม
ใส่ น้ำปลาแดกลงไป
หอม
ใส่ตามอัตราเฮาล่ะมีหน่อยก็ใส่หน่อยมีหลายก็ใส่หลายล่ะพี่น้องเพื่อ เบิ่งว่ามันสินัวส่ำใดหั่นล่ะ บ่แม่นว่าใส่เท่านั้นเท่านี้แล้วสินั่นรสบ่แม่นพี่น้องเฮาก็เบิ่งของเฮานำ
ใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลาใส่แล้ว ใส่มะนาวด้วยนะ ใส่มะนาวนำ ซุปนี่ต้องใส่มะนาว
แต่ว่าขนมไม้ส้มนี่ใส่บ่
มะนาวน้ำไม่สมบ่ใส่แล้วมันสมแล้ว
ใส่หอมครับพี่น้อง
แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนเพราะว่ามันใหม่ หอมข้าวคั่ว แม่เอาใบขิงใส่น้ำหน่อยนึงอ่ะแล้วแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้าพร้อมจะกินได้แล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้อง แสงแดดจ้าแห้ง เสร็จแล้วครับ
แล้วแล้วเด้อแล้วแล้วเด้อเอายายบ่ยกเทดอก ตักเอาก็ได้ มาเด้อพี่น้องมากินซุ่มกันเด้อบัดนี้เด้อแล้วแล้วเด้อ ซุปหน่อไม้สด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 
เสร็จแล้วครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับกองเขาก็เก่าครับมื้อนี้ ให้จัดการเลยแม่ มีผัก หอมแป้นครับอันนี้คือเกาผักข้าวท่อง ผักเนียงก่อนนี่แม่
ผักกาดหื้น
ผักกาดหื้นบักแข้ง จัดการแม่
ผักกาดหื้นที่แม่หว่านไว้นั่นแหละ
ปั่นข้าวเหนียว จำน้ำ
เอา มาเด้อพี่น้องมาลุยน้ำกันเด้อ กินอาหารบ้านเฮาละบัดนี้ บ่ได้กินโดนแล้วก็แซ่บอยู่เลยล่ะ
มาพี่น้อง มาเลยครับ เนี่ย
แม่บ่ได้เอาผักลิ้นนั่นมาลิ้นฝ่ามา
อืม
พอได้หักมาหอมแซ่บ
ต้องเผาบ่ให้กินสดเลย
กินสดเลย อันนี้ผักข้าวทองก็กินได้คือกัน เอาข้าวไม่ไงเอาข้าวไม่ไง
คำนี้ไรแคนไตว่าไงพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ได้กินโดน มากินมันบานปะปนกันไปครับ
เป็นยังไงอันทุบกันอันเคียนคือกันมาลูก อันทุบกันอันเคียน
คล้ายๆกันแต่อันนี้ทรง ละเอียดกว่าทรงเละกว่าหรือเปล่าอันนั้นเป็นฟอยล์เป็นฟอยล์
นี่ผักแป้น ผักแป้นนี่ใส่ซุปน้ำไม่สมกับสุดยอดเด้อลูกเด้อจำไว้
แซ่บแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ก็ผักแป้นไปดอง เฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มกินก็ได้ ถ้าเพิ่นก็เอาไปกินกับผัดไทยอยู่น่ะ
กินกับหมี่กับผัดไทย
แม่น เดี๋ยวคลิปหน้าแม่สิพาผัดหมี่กินกับตำบักหุ่ง
<laughs> โอกาสหน้าว่าติ เดี๋ยวสิว่าคลิปหน้ามันสิเฮ็ดบ่ทัน
โอกาสหน้ามีโอกาสพี่น้อง
ซดน้ำครับ แซ่บ กินอยู่เทิงเถียงนาอยู่ไร่อยู่นาโอ้ได้บรรยากาศแรงลมกำลังพัดมาแล้วครับยามนี้ อีกจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้อง เขากำลังบางไร่ก็เป็นอันนั้นละ
เหลืองแล้วก็มี
ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้เกี่ยวเอาแล้วเนาะใช้รถอย่างเดียวนะครับพี่น้อง คันนี้เกี่ยวมันบ่ทันเขาเจ้านะเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนกมันสิมาหาเจ้าของแล้วบัดนี้มันบ่มีหม้องกิน
ผู้ใดซ่านกก็ห่มแล้วบัด มันคือตะกี้เกี่ยวง่อมๆอยู่นี่ฮะ
เกี่ยวไปแฮ่งฮ้อนๆ บัดนี้ ถืกแตนตอดอีกบัดนี้แฮ่งฮ้อนกว่าเก่า
<laughs>
ยามนี่ล่ะ จักหน่อยเนี่ย
ตาตุบตาโปไว้พุ่นแล้วลูกก็ได้
แฮ่งฮ้อนแฮ่งถืกแตนตอด มื้อใดเกี่ยวข้าวใกล้สานี่ดีใจหลาย จะได้โตนน้ำ โอ้ แซ่บแม่
อิ่มบ่ล่ะ
อิ่มอยู่ คือสิกินบ่เบิด เดี๋ยวเอาไปกินอีกเฮา
โอ้ มันก็หลายเนาะ
ผมซดหลายคำละ ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่เลย เบิดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ กินหลายกว่านี้บ่ได้ครับ เดี๋ยวไปกินรอบหน้า
อิ่มแล้วพี่น้อง ยายก็อิ่มแล้ว
ครับผม
ยายก็กินเผื่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
อันผู้อยู่ไกลยายก็กินเผื่อแล้วเด้อ ซุปหน่อไม้น่ะเด้อ แซ่บแซ่บหน่อไม้ หน่อไม้ใหม่ๆ เฮาเอามาเผา แล้วก็เอามาทุบอยู่นา เฮาก็ทุบใส่ยานางจั่งซี้ล่ะ ซุปกินพี่น้อง
เอา วันนี้ยุทธก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยุทธกับแม่ ขอบคุณอีหลีนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยุทธครับผม ทั้งเฟซทั้งยูทูบเลยเด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้ยุทธจะให้แม่อวยพรให้คือเก่าครับ
พี่น้องเอ้ย ก็ให้เฮา ยายก็สิว่าให้เฮามีความสุขเด้อ
ครับ
มีความสุข มีความสบายใจ สุขกายสบายใจ บ่เจ็บบ่จน มีเงินใช้ ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆ ให้มีแต่แนวดีๆ เข้ามาในชีวิตเฮาเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งลูกกับแม่ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อย่าลืมซุปหน่อไม้
มาเด้อครับผมพี่น้อง